อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เนี่ยคือนะผมคือตอนนี้ผมมีฮาคิสีขาวใช่ไหมคือผมไปเจอซื้อมาเว้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเจ็ดพันห้าผมก็รีบรีบกดเลยไม่ทันไม่ทันได้ดู fragment พอพอเรียนตอนนั้นแหละโอ้โห จากจากเป็นหมื่นอะ โอ้โหเหลือเหลือพันหก สุดยอด โคตรสุดอะ โอ้ คือแบบกี้จัดจัดกี้จัดจัดนะผม เออนะผมอามาแล้ว บอสอยู่ไหมเออจะได้ฟาร์มมัดอาโคโค่ด้วยตอนนี้มัดร้อยสิบห้าแล้วเนี่ยเอาอยู่อยู่อยู่ เฮ้ยขอกุญแจนะเฮ้ย กูแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอยากได้ดาบโคโค่แล้วน้อง อยากได้ดาบโคโค่แล้วโอ้โห บอสโคตรกระจอกโคตรกระจอก ก็ไม่จอกนะถ้ามันใช้ดีนะ เออคือเรียบร้อยกูมัดอัพเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้เลยเลยทุกคน กูอยากได้กุญแจ กุญแจมาให้กูสักทีเถอะกูขอร้อง อยากได้กุญแจเนี่ย อันนี้คือที่เปลี่ยนขาดำใช่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนหรอก โอเค เก็บกล่องด้วย เผื่อได้ที่เสกขาดำไง นะครับผม The Full Moon in Full Moon หรอ ใช่คือไว้คือ Full Moon จริงๆด้วย โอเคเอาไปหน่อยแล้วกัน จะอัพอย่างเงี้ยมันจะสมดุลกันดี นะครับผม ฟืบโอเค ผม เดี๋ยว เอ่อไปต่อดี หาเจ้าทะเลไหมเออหาเจ้าทะเลหน่อยดีกว่านะครับผม ก็ไม่รู้จะเจอไหมอ่ะผมไม่ต้องหาดีกว่า เสียเวลาหานะมันมันก็ไม่น่าจะเจออะ ถ้าเราเลี้ยงลูกสองเกิดยากจะตายถ้าลูกสามอันนี้พอว่า ลูกสองนี่เกิดโคตรยากอะ งั้นผมว่าทำอะไรดี ไปแล้วผมก่อนสุดท้ายไกลไหมวะ อืม อยากฟาร์มมาร์ทว่ะเออฟาร์มมาร์ทดาบโคโค่ก่อนละกันแต่ดาบโคโค่มันทำ bug ยากมากเลยนะ เอาละ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเราทำ bug โอเคผม เราทำ bug ให้ดู เอ้ยได้เว้ยน่ะได้เฉยรอบนี้ รอบนี้ดันได้วะ โอเคอ่ะ มา ก็เราเห็นพอธรรมดาแล้วกัน เรา quest ไปด้วยแล้วก็ตบๆไปด้วยนะได้เป็นการฟาร์มมาร์ทนะครับผมแล้วก็ ฟาร์มไปด้วยนะ โอเค เผื่อได้กุญแจไงเผื่อได้ key แต่ผมไม่ต้องเอา key เปิดขาดำนะมันกูมีแล้ว มีสองนะผมมีเลยมีแล้วมีสองเขารอง ไอ้เขาหลักแล้วก็ไอ้เขารอง ไอ้ดีแคทนั่นแหละ เออ เอารีบๆเกิดดีน้อง ช้าจังวะ เอา นึกว่าจะไม่เกิดซะแล้วนึกว่าจะไม่เกิดซะแล้ว กูนึกว่าจะไม่เกิดจะไม่เกิด นึกว่าจะไม่เกิด โอเค โอ้โห รียบร้อยไม่ได้หาอะไรเลย เออ หาอะไรไปหาบอสตัวดีดีกว่า บอสอะไรดีวะ บอสอะไรดีบอสอะไรดี อืม เดี๋ยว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 เออ เออไม่อยากไปจับเลย เราไปเลี้ยงให้ดีเลยเนี่ย ปึ๊บอ่ะ เฮ้ยอย่าฟันดิเดี๋ยวกูพุ่งอีกหรอก ไอ้ตกตกนะมันก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอกเนาะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยโอ้ยทำใหญ่ๆดาบยักษ์นวล ใหญ่จัดดาบใหญ่จัดนวลโอ้โห ใหญ่จริงไปไปคิงดอมเฮ้ยผมจะไม่ได้ผมจำได้ผม อันนั้นไม่ที่คิงดอมไม่ใช่เหรอ ผมเหมือนเซโทไม่ได้คิงดอมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเออมันก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค ไม่ได้แล้วช่างมัน เดินทางไปเลยผม สุขภาพว่างๆอันเก็บพ้น ไป ปึ๊บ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 เลยจะว้าไปเลย ว้าไปบักหลับเดี๋ยวคงไม่หายหรอกเนาะไป ว้าไปเลยก็ได้ โอเค อ่ามา ผมจะลองแบบรอหนึ่งวิสุดท้ายแล้วก็นั่งฟุบ อืมมันไม่ทันอ่ะ ไปหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ มันไม่ทันนะทุกคน เอา คือแบบมึงจะอันนั้นตอนหนึ่งวิสุดท้ายใช่ปะ มันนั้นใช่ไหม น่านั่งทำไมวะ เสียเวลาชีวิตกูเร็วๆ เออเอออะไรแหละเอ้ยดูหน่อยผลอะไรขาย ผมชอบดูแล้วทุกคนสายดูแล้วผลอะไรขาย สายดูแล้วสายดูสายดู อีกสามชั่วโมงจะ restock ผลหลักๆน่าจะมีนะเฮ้ย spider เท่ กากมันไม่ค่อยเทพหรอกโอเค spider อย่างเดียว งั้นไป ไปเลยครับผมถ้า spider อย่างเดียวก็ไม้มีประโยชน์นะครับผม เออถ้าไอ้ผลแดงแล้วผมคือมึงคิดผิดนะบอกเลย คือมึงให้กูชนะกูชนะ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เออไอ้นี่ เล่นผิดคนแล้วมึงเนี่ย เอามา มึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับกู เออดูหน่อยดีว่า บอสโดฟาเกิดไหมแต่บอสโดฟาจริงๆก็ไม่ค่อยจะเกิดหรอก เอาจริงๆนะ บอสโดฟาไม่ค่อยจะเกิดเท่าไหร่ นะครับผมเอองั้นเดี๋ยวเราเจอกันบนบอสโดฟาเลยนะครับผม ทุกคนตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นมาถึงที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ไปเลยมา เออหน่อยดีดอกไม้สีแดงเกิดปะตรงเนี้ยบางทีมันก็สุ่มเกิดนะทุกคนมันก็ไม่ได้แบบว่าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไป ไปดูหน่อยว่าบอสไฟอยู่ไหมถ้าอยู่ก็ตบเลย ฮึมฮึมไม่เคยเอ้ย ต่อหน้าต่อตาเอาอย่างนี้ก็เสร็จกูดิเมื่อก่อนมันทำว่ากูไม่แสบจำได้แสบจริงๆไม่ได้แสบธรรมดาแสบ นี่อะไรเยอะนะมึงอ่ะนี่ได้เก่งจริงๆเลยไอ้บอสตอนนี้เป็นบอสที่โคตรจะเก่งเลยทุกคน เพื่อนกูให้อันดับหนึ่งเลยเรียบร้อย skill ใหม่มาแล้วเว้ย ได้เห็น skill แรกดาบโคโค่แล้ว เป็นการอ๋อ ที่บอสลองมาใช้ใช่ไหมมันได้มาใช้ skill นั้นเสร็จมันก็ใช้ skill นี้ต่อคือ skill นี้ใช่ป่ะ นี่เลยนี่นั่นนะ ปึ๊บเป็น skill ช็อตอย่างนี้อ๋อ เป็น skill ที่บอสรอมันใช้ตอนอยากใช้ skill น้ำก็จะทำการช็อตเราต่อ อ๋อ skill นี้เอง เพิ่งรู้เนี่ย อันนี้ความรู้ใหม่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ skill ของดาบโคโค่นะ ไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่รู้ไง มันก็พุ่งได้เหมือนกันนะ เผื่อ มีใครทิ้งผลไว้ไหมถ้าไม่ใครทิ้งผลผมจะเอาไปลงดันไง สวัสดีเพื่อนแลกแลกผลเปล่า <laughs> ดาบกูโคตรใหญ่ใหญ่กูบอกไปอีก ใหญ่มากนะครับผม เพื่อนแลกผลเปล่าล่ะ อะไรเนี่ย โคโคอะไรวะ แต่ตัวมันมีอยู่สองผลนะบอกเลย เอาผลอะไรว่ามาเพื่อน ส่งได้หมดเลย ให้เลยเอ้ยเอ้ยไม่ให้หรอกผู้เล่นเฉย อะไรอะ P O T A คือพออะไรพอท่อเหรอไม่มีอะ พอท่อเหรอเพื่อนไม่ ผมผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเพื่อนแบบเดี๋ยวพอท่อเหรอ ไม่น่าใช่หรอก เฮ้ยมีสะท้อนมีการสะท้อนในก้อนเมฆด้วยมันเป็นก้อนเมฆได้ไงเนี่ย ฮะ ลองดูดีๆอะไรเนี่ย พอท่อ ไม่มีว่ะเอ้ยเอ้ยเอาจริงดิกวิตี้เหรอคุ้มปะ ทุกคนว่าคุ้มปะ ไม่ผมมันไม่ค่อยคุ้มนะไม่เอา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 ไม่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  แล้วก็คุณจะได้ทำโพพีสอง มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม นะครับผมจะไปเอาอย่างนั้น เพราะว่าปกติมันกากมากนะผมมันไม่คุ้มสักนิดเลย มันมันก็แพงกว่าแต่ว่ามันกากมันกากมากๆเลยนะมันไม่คุ้ม นะผมกากมันจะพูดยังไงละโอเคไป ทีนี้ไปเลยทำอะไรต่อดี เออตกมาหน่อยละกันตกมาสักตัวสองตัวปุ๊บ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  ไปไปน้องตึง เมื่อกี้ว่าดูฟ้าดงกูตบเรียบร้อย แชบชบชับชิบชิบผมได้ยินเสียงคนแดนแถวนี้เลยนะ เออเออเออมา สวัสดีเพื่อนสวัสดีนั่งปะนั่งปะ นั่งเป้านั่งเป้าเองนั่งเป้าโอ้คนเดิม โอ้ย อืม ฟึบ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  เร็วหน่อยสิเพื่อโอ้ยอมรับไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันแตกต่างกันมากจนเกินไปเรื่องให้ผลกันไม่ได้ หรือพอตท่ออีกแล้ว ฮึ มึงมึงอยากได้พอท่ออะไรเหรอ มึงแค่ผลอะไรกูถามจริง คุ้มไหม แสงกาวิตี้แลกพระกษัตริย์ คุ้มไหมทุกคน ทุกคนคุ้มปะ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันคุ้มไหมอ่ะ อู้ อู้ฮาคิสีดำด้วย อืมคิดหนักเลยงานนี้ โอ้ย คิดหนักเลยกู อะไรของมึงกูไม่เอาละ อ๋อไอ้นี่ไม่เข้าคุมสตาร์ด้วย มึงนั่งไปนะ มันน่ามีพัดถอยอีกรอบหนึ่งอะ ดาบโคโข มันน่าจะพิมพ์อีกรอบ โอเค โคโค่ปะพิมพ์ปะให้พัดทอพิมพ์ปะนั่นไง <laughs> พัดทออีกแล้ว เพื่อนมันมีตัวบทกลางขายเพื่อน เพื่อนคนนี้ปะไม่น่าใช่นะเออว่าเขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ อาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ ผมไม่อยากปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนั้น เขาเรียกว่าอะไรมันจะหายบักมันจะหายนะผมบักกลับใหญ่นะ อ่ะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนละกันทุกคนก็เธอก็ต้องปิดอยู่ดีไว้เจอกันที่พีหน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย อี พี หน้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย